กราบสวัสดีท่านผู้ชมกดดูที่น่ารักของพี่บังนะฮะอ้าววันนี้วันอาทิตย์นะฮะ เวลาหนึ่งทุ่มนะผมเอาวันนี้พี่บังมีสูตรสาท่ามาให้ทุกคนนะฮะเออ วันนี้พี่บังมีสูตรสาท่ามาให้นะฮะ อ่าขั้นตอนแรกนะเราเปิดเทอร์โบไปก่อนนะฮะเราล้างหน้าเปลี่ยนลาดต่ำๆไปก่อนนะฮะอ่าตรงนี้พี่บังพามาดูสูตรนี้ของพี่บังนะฮะเปิด auto ไปก่อนนะฮะสิบหมุนนะฮะเออ ไปฮะอะไรปุ้ยเสียแบบนี้ฮะทุกคน เออ วันนี้พี่บังมีสูตรมาแจกกันนะครับผมเออเดี๋ยวเรามาดูพร้อมๆกันนะว่าสูตรนี้ของพี่บังนะทุกคนจะใช้ได้ผลหรือเปล่าเออวันนี้นะ ฉับปุยฮะ เออ ช่วยบอกพี่บังนะว่าสูตรที่เอาไปใช้กันมันเป็นยังไงฮะเออ จัดปุยฮะใครดู อี พี ที่แล้วของพี่บังบ้างฮะเออไปฮะเดี๋ยวพี่บังมา all in เลยกันนะผมเดี๋ยวพี่บังมา all in เลยนะฮะทุกคน สำหรับคนทุนน้อยนะเออ จัดปุ๋ยฮะเออเดี๋ยวโอ้โห ทุกคนเอาว่ะสูตรพี่บังเข้าทุกตัวฮะขาดไปแถวเดียวนะ ขาดไปแถวเดียวนะวันนี้ขาดไปแถวเดียวนะ เออคูณสิบสี่ฮะเป็นไงฮะ โอ้โหไหลปุยสี่ฮะแบบนี้ ขอให้เกิดขอให้เฉิดขอให้ฉายนะฮะวันนี้โอ้โหเคดอกนี้หกบาท ถ้าเราไปต่อไหมฮะ เออ ใครดู อี พี ที่แล้วมั้งฮะสูตรพี่บังนะทุกคนเข้าฟรีในฟรีสองรอบติดนะเออ มาเนี่ยฮะ โอ้โหอะไรปุยสิฮะเอ้ยวันนี้ scatter มาดีนะฮะทุกคนหน้ารายสวยนะฮะ โอ้โหหน้าม่วงๆฮะ บางอยากได้นะฮะทุกคน มาเนี่ยฮะ มาให้พี่บังชื่นใจโอ้โหดอกนี้ฮะหนึ่งร้อยสองบาทเป็นไงฮะเราได้กำไรคืนแล้วอย่างนี้สวยงามฮะแล้วเราก็ไปต่อฮะโอ้โหดอกนี้ยี่สิบแปดบาทคูณสิบสี่เข้าไปฮะทุกคนอะไรปุยเสียแบบนี้ เออเป็นไงครับผมเป็นไงครับผม เปิดหน้ารายมาวันนี้นะฮะได้ฟรีไอ้ free spin นะขาดอีกช่องเดียวนะเท่ากับหนึ่งสองสามห้าตัวเลยนะฮะทุกคนคูณสิบสี่เข้าไปฮะวันนี้เออ เป็นยังไงครับเทคนิคของพี่บังฮะวันนี้ทุกคน สามร้อยสิบหกบาทนะอ่าเหลืออีกสามหมุนนะฮะเราไปดูกัน ไปฮะ มา กำไรนะฮะวันนี้สำหรับคนทุนน้อยนะพี่บังแนะนำเลยนะฮะ ลองใช้สูตรนี้ดูนะ เออ เป็นไงฮะ หนึ่งร้อยสี่สิบสี่บาทนะผมเออไปกันต่อฮะทุกคนเดี๋ยวหมุนสุดท้ายฮะอย่าไปรีรอครับผม เออ ฝากกดติดตามช่องพี่บังนะฮะแล้วพูดกับพี่บังได้ในกลุ่มเทเลแกรมกันนะครับผมเออแบบนี้พี่บังมีสูตรมาแจกแค่นี้นะครับผม สำหรับนี้พี่บังต้องขอตัวลากันไปก่อนนะครับสวัสดีครับ